มาวัดทั้งทีคุณจะไปเสียเงินกินข้าวได้เหรอ
โรงทานเขาก็มีเยอะแยะ
วันนี้เขามีงานเนี่ยโรงทานใช่ป่ะ
นี่เป็นงานประจำปีนะ
งานประจำปีของวัดทุ่งโป่งใช่ไหมคนมาเยอะเลยนะไม่เห็นเหรอแล้วเห็นตรงนู้นไหมคนเยอะๆคุณเห็นไหมตรงนั้นละแหล่งของกินผมบอกให้แต่ว่าเป็นของกินทางแบบนี้เลยนะเหนือเลยนะเมื่อกี้มันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งเว้ยคือเป็นความเชื่อของทางชาวบ้านที่นี่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาเอาน้ำผึ้งมาให้ชาวบ้านเนี่ยกินแล้วไปอธิษฐานตรงนั้น
ใช่ครับ ต่อหน้าพระ
ใช่ครับพออธิษฐานเสร็จปุ๊บให้เราโยนไม้ไผ่ข้ามแล้วทิ้งไว้เลยเห็นป่ะแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขามาเก็บคือเราไม่รู้ว่าความเชื่อนี้มายังไงเดี๋ยวลองไปถามก่อนนะก่อนที่จะไปกินข้าวกันนี่ครับบูชาครูกินอ้อ59
ได้
บาทมีไหม <laughs> มีถึงไหม
เขามี QR code ไหม
เฮ้ยพี่อันนี้พี่รู้ใช่ไหมว่าประวัติมันคืออะไรอันเนี้ย
ประวัติไม่รู้ครับ
อ๋อแต่ว่า
รู้ว่าทำชอบกินทำไมเท่านั้นเอง
กินทำไมอะพี่อันนี้
ก็เน้นเรื่องให้ปัญญาครับเน้นให้เด็กกินครับ
ยังไงนะพี่ อ๋อต่ออันเนี้ยจริงๆให้เด็กกิน
ใช่ครับพ่อแม่ที่ปู่ย่าตายายที่พาหลานๆมาเด็กๆมาก็ให้มากิน
แล้วก็เห็นเขาจะมีแบบว่ากินแล้วปุ๊บให้โยนกลับหลังแต่อันเนี้ยไม่รู้ใช่ไหม
ใช่แล้ว ไม่รู้ครับ
ว่าทำไมถึงโยนกลับหลังใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ก็กินไปก่อน
ใช่แล้วครับ
เอาไปอธิษฐานก่อนไปอธิษฐานก่อนวัดทุ่งโป่งครับจริงๆจัดทุกปีแต่ว่าเป็นโควิดไง
2-3 ปีที่ผ่านมาไม่ได้จัดเลย
ปีนี้เริ่มควบคุมได้ประมาณนึงก็เลยได้จัดนะครับเดี๋ยวเราลองถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่นี่นะครับ ครับขอด้วยได้ไหมครับอันนี้คือมันคืออะไรครับ ลง
นี่คืออ้อ
อันนี้น้ำผึ้งเหรอครับ
น้ำผึ้ง ตีเขาไปตีต้นอ้อลูกเนี่ย
พึ่งมันสวดมนต์แล้ว
ต้นอ้อให้อธิษฐานให้มีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด
อ๋อครับแล้วเมื่อกี้ผมเห็นแบบว่าเวลาอธิษฐานปุ๊บแล้วให้โยนข้ามหัวครับ
ได้เวลาเขาสัจจาอธิษฐานแล้วมันก็เอากระดื่มน้ำผึ้งให้มันหมดมันก็กัดให้มันแตกปั๊บมันจะมิ่งเข้าหูเขาก็เอาโยนไปข้างหลัง
ครับ ครับ อ๋อ
ตั้งนะโมจากโจ
เราไปอธิษฐานครับคือเมื่อกี้ไม่รู้เขาพูดจริงหรือพูดเล่นไงที่เขาบอกกัดให้แตกด้วย <laughs> แล้วไม้ไผ่คุณกัดแตกเหรอ ไม้ไผ่นะ เหมือนเมื่อกี้ผู้เฒ่าเขาบอกว่าเป็นเหมือนกุศโลบายหรือว่าสร้างขวัญกำลังใจพ่อแม่พาลูกมาปุ๊บจริงๆผมว่าน่าจะเป็นประเพณีให้เด็กๆอ่ะรู้ถึงประเพณีที่นี่มากกว่า
มีย้อยเปิดไหม
มดมาแล้ว <laughs> คุณทำพิธีโบราณไปแล้วมันต้องอิ่มท้องไงเอาเลยไหม
เอาเลย
มาเที่ยวงานวัดทั้งทีถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลุยก่อนว่ามีอะไรกินบ้างคือจริงๆอันเนี้ยเป็นชาวบ้านใช่ไหม
วัดภาคกลางก็คือโรงทานนี่แหละใครที่มีกำลังหน่อยก็เอาของมาเลี้ยง
ก็แล้วแต่แล้วว่าจะเอาอะไรมาเลี้ยงเดี๋ยวเราหาอะไรที่
ครับ
unique กินหน่อยไหม
อันสองอันพอแล้วโรงทานส่วนมากจะซ้ำๆมีไหม
อย่างเช่นไอติมวอลไหม <laughs>
หรือน้ำโค้กไหมน้ำโค้ก
ของหากินยาก
พูดสิเนี่ย โอ้โหมันไม่เอามาตอนไหนเนี่ย
เหนียวมะม่วงเหนียวมะม่วงน้องมิลลิอยู่วะอ๋อ เดี๋ยวน้องมิลลิเดินมาแล้ว
ม่วนอ่ะลุงอ่ะม่วนอ่ะ
มั่วนะมั่วนะ ได้ไปกี่อย่างแล้ววันนี้ โอ้โหของกินข้างหลังบาร์เลยขอบคุณครับลุงส้มตำมือแรกไม่ไหวเว้ยเฮ้ยสงสัยไปจบที่ลูกชิ้นทอดซะละมั้งกู
เฮ้ยมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวมาจากเชียงใหม่เลยเป็นคน
อะไรเนี่ย
Bangkokciaga เหมือนกัน
เหรอเอาหน่อยเอาหน่อยแน่ก๋วยเตี๋ยวครับ
นี่น้องเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แบงค์อยู่ที่เชียงใหม่ถ้าพวกเราเอาเครื่องเยอะได้
เหรอ
ให้ครบสูตรต้องไปกินที่ร้านนะพี่
เตี๋ยว ตรงไหนอ่ะ
แม่โจ้เดี๋ยวทักเพจไปติดตามนานมากเลยนะ
อันนี้เส้นอะไรบะหมี่เหรอ
บะหมี่
ร้านเปิดอยู่ไหนร้านเปิดอยู่ไหน
อยู่หน้ามหาลัยแม่โจ้ครับหน้ามหาลัยแม่โจ้
เหรอ อร่อยจริงไหมเนี่ย
ต้องลองมาชิม
สโลแกนอะไรอ่ะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อ๋อ
อันนี้มันสโลแกนมหาชนนี่
สโลแกนมหาชนนะคำแรกอร่อยคำต่อไปว่าหมดแล้ว
หมูให้พี่หน่อยดิ
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยต้มยำเหรอ
อันนี้มัน
ที่ร้านอ่ะที่ร้านอ่ะ
ที่ร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหม
แต่เอาเรือมาไม่ได้มันไกลไง
ใช่มันไกลมันไม่มีน้ำไง
ก็อย่าไปตามมันเยอะจริงๆไม่ต้องตามขนาดนั้นหรอก ผมเติมหมูให้ ทำไมไม่ใช้
ไอ้กากอะไอ้กากมีนะ
ของผมอ่ะ
ส่งจากที่เนี่ยไปที่กรุงเทพแล้วก็ส่งกลับมาที่ร้านได้
ใช่ ก็ ผมก็สั่งที่เชียงใหม่อ่ะแต่ส่งไปที่ผมก่อนแล้วเดี๋ยวผมส่งให้พี่ เอาคุณไม่ต้องปรุงร้านนี้
อร่อยเหรอ
ทิ้งเลย
ที่ร้านที่เชียงใหม่ขี้เหนียวลูกชิ้นแบบนี้ไหมไม่เนาะ
ลูกชิ้นทีละ10 ลูกครับ
อ๋อ
หยอกนะหยอก
ไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ คุณรับไว้เองนะ คือถ้าใครอยากชิมนะไปเชียงใหม่นามอแม่โจ้น้ำซุปไม่มีกระดูกมีแต่กัญชา ไม่ต้องปรุงนะอันนี้
โอ้ยไม่ต้องปรุงอร่อยอ่ะ
อร่อยหมดเลยยกเว้นน้ำเอาเป็นน้ำทิ้งได้ไหม น้ำแม่งสำคัญสุดอ่ะ เอาขอบคุณมากขอบคุณมากนะเดี๋ยวให้คนอื่นเขากินขอบคุณครับ
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นในนี่เว้ย
อะไรวะ
น้ำเงี้ยวไทยใหญ่อะไรทักอย่างเต้าหู้ไทยใหญ่
เฮ้ยลองไปดูไหมลองไปดูไหม
น่าจะแปลกสุดที่เราเคยเห็นแล้ว
เหรอ เดี๋ยวเราหาที่วางก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินมาช็อปอีก หยิบได้เลยป่ะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับโรมิสปกติเนาะเฮ้ยโหน้ำแข็งใสขาดไม่ได้นะ
เฮ้ยมีลอดช่องด้วยเนี่ย มีลอดช่องด้วยเนี่ยเอานี้ก่อนนะเอานี้ก่อนนะ
อันนี้ก่อนนี่ก่อนอันนี้ของแปลกเลย
คุณเอาอะไรเอาอะไรเอาหมดแล้วหมดแล้วครับ โอ้โหไม่ทันจะมาชิมมาหน่อย เต้าหู้ไทยใหญ่โอ้โหกะอะไรนะเมื่อกี้
เมื่อกี้บอกว่าน้ำเงี้ยวไทยใหญ่
เต้าหู้กับน้ำเงี้ยวไทยใหญ่หมดแล้วนะครับตอนนี้
จบเลย อันนี้ปลอบใจไปก่อนนะ
เอาอันนี้ปลอบใจไปก่อนน้ำแข็งใสปลอบใจไปก่อนแล้วกันอ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกันเอาเดี๋ยวคุณรอเอาเลยไหมเหลือไปกินนู่นก่อนเพราะน้ำแข็งใสรู้อยู่แล้ว
แข็งใส รู้อยู่แล้ว คุณเอาไว้เนี่ยอันเนี้ยผัดไทยวุ้นเส้น
เอาดิเอาดิ
ติดไปหน่อย
เฮ้ยต่อคิวว่ะอาจารย์
เขาวางให้หยิบตรงนี้เลย
เอาเหรอ ผัดไทยวุ้นเส้นผัดไทยวุ้นเส้นแม่สายบีบเข้าไป
หยิบได้เลยนะครับ อันนั้นแกงอะไรครับในหม้อครับ น้ำเงี้ยว
เฮ้ย
ได้ยังครับได้แล้วครับ
โอ้
โอ้
ไม่รอแล้วฮะ
กินได้เรื่อยๆนะอ๋อ
กินเรื่อยๆนะลงนะผมว่าเสน่ห์ของงานพวกนี้มันไม่เหมือนที่กรุงเทพเนอะมันมีความเป็นแบบคนที่ศรัทธาวัดมาช่วยกันหรือแบบ
ส่วนมากโรงทานจะคนที่มีแล้วก็มาช่วย
แล้วก็ได้เห็นการแต่งตัวเห็นป่ะสังเกตที่แบบว่าอย่างเช่นเขาอุ้มลูกโดยการที่ใช้ผ้าขาวม้า
ใช่เป็นเหมือนคนยังเขาเรียกคนดอยป่ะ
คนดอยมีความเป็นดอยๆอยู่ของเราก็ชาวดอยอยู่แล้วฮะ
ครับชาวดอย
ดอยดอยไปเรื่อยสายดอย
เจออะไรสวยๆผมก็ดอยแล้ว
ดอยไว้ก่อน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวจากร้านที่หน้าอะไรมหาลัยแม่โจ้
หน้าแม่โจ้
จะอวยไม่ถูกก็ก๋วยเตี๋ยวอะ <laughs> แต่ว่าถ้าใครอยู่แถวเชียงใหม่หรือแม่โจ้อะไรอย่างเงี้ยก็แวะไปชิมดูเห็นเขาบอกว่าเต็ม steam วันนี้ก็ยืนอยู่ได้นะ
แดดล่มๆก็มีเยอะแยะ
ตรงนู้นบ้างตรงนู้นบ้าง
หน้าศาลาอะไรไหม
ช้าไปนิดเดียวนะน้ำเงี้ยวกับเต้าหู้ไทยใหญ่
ใช่ โห ก็ตอนที่ไปเจอทีแรกแล้วเดินวนดูอะเยอะอยู่เลยอะแป๊บเดียว
คือตอนแรกแบบเยอะมากแล้วกะวนตั้งแต่ข้างหน้าไงจะได้ไปเห็นแบบว่า
แป๊บเดียวเองแม่
จะได้ไปเห็นพิธีของทางเหนือน้ำผึ้งเขาเรียกว่าอะไรนะพี่อ๋ออ้อ
ไปกินน้ำผึ้งด้วย กินอ้อกินอ้อ
กินอ้อกินอ้อนะครับทุกปีที่นี่จะจัดงานใหญ่1ปีทุกปีนะครับก็ปีนี้โชคดีหน่อยที่เรามาแล้วก็ได้ถ้าหนาวหน่อยนะเดือดเลยนะ
คน
เนี่ยไม่ยอมใช้กากไง
ไม่กรอบ
กรอบแต่ไม่อร่อยเท่าไม่อร่อยเท่ากาก กินของอื่นแล้วชมของตัวเองต้องคนเฮียประมาณนึงอ่ะ อันนี้เขาเหมือนผัดวุ้นเส้นบ้านเราเลย
เขาเรียกว่าผัดไทยเว้ยผัดไทยวุ้นเส้น
ผัดไทย เหรอ
ถามมาแล้ว
แปลกปีนี้สาวสวยเยอะนะที่เนี่ย
ที่วัดสวยที่ปลายฝรั่งสวยมาก
ใช่
น่ารักถนนคนเดิน
เนี่ย
น้ำเงี้ยวครับไม่ใช่ครับอ๋อยังนะ อ๋อได้แล้วน้ำเงี้ยวตักกิวได้แล้ว
ได้เลยครับ คุณไป survey น้ำเงี้ยวเดี๋ยวผมนั่งเฝ้านี้
ได้ น้ำเงี้ยวได้ยังครับน้ำเงี้ยวได้ครับ ขอสักถ้วยได้ไหมครับ อันนี้มันเป็นสูตรของที่นี่เลย
ค่ะ
ป้าอยู่ที่นี่ปะ
ป้าอยู่ทุ่งโป่งเนี่ยค่ะ
ข้างล่างเป็นอะไรหมูอ่ะป้า
ข้างล่างมีกระดูกหมูค่ะ
นี่ดู ปกติป้าเปิดร้านขายป่ะครับ
ไม่เปิดค่ะ
อ๋อทำเฉพาะงานบุญ
ทำงานบุญค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับอีกถ้วยก็ได้ครับนั่นแหละกินสองคน ได้ครับ ได้ครับโอ้โหตรงบันไดเนี่ย เป็นไง เขาเรียกว่าน้ำเงี้ยวทุ่งโป่งนะครับน้ำเงี้ยวทุ่งโป่ง
น้ำเงี้ยวทุ่งโป่งขอบคุณครับ
คิดดูตลกจนได้มาทั้งถาด
ที่ไปตะล่อมมีท่าไหนเนี่ย กลิ่นหอมว่ะ
คนทุ่งโป่งเลยสังเกตว่าพริกมันจะไม่เหมือนที่เรากินที่เชียงใหม่
ใช่ใช่ รสชาติจะใสกว่าจัดนะเว้ย
มาอีกสองมาอีกสอง
ขอบคุณครับนี่
นี่
ลองทานน้ำเงี้ยว
มาว่าแล้ว
ไม่ตอนแรกมันไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่นั่งครับ
เอามาเอามาเอามา
ได้
ไม่ตอนแรกเขานั่งอยู่อะไม่
เมื่อกี้มีคนนั่งอยู่ครับตอนนี้ไม่มีละย้าย
ย้ายหน่อยแล้วพระเดี๋ยวไม่ได้ฉันเลยนะฉันก่อนพระเลย
ยังสวดอยู่เลย แต่เขาเตรียมมาแล้วเขาเตรียมมาแล้ว
ขอหน่อยกันนะพี่ ได้ลมอ่ะผมชอบน้ำเงี้ยวที่แบบไม่ข้นเหมือนป้าแต่ว่ากินได้นะแต่หมายถึงว่ารสชาติมันจะใสกว่า
มันกิน ได้ชามเดียวไงมัน
เมื่อกี้พลาดอะไรน้ำเงี้ยวร้านนา
น้ำเงี้ยวไทยใหญ่
มาได้น้ำเงี้ยวทุ่งโป่ง
เมื่อกี้เห็นนะมันเหมือนขนมเลยเว้ย
หรอ
เหมือนขนมอะไรราดแล้ว
มันเป็นแป้งๆเนาะ
ใช่
เวลามางานอะไรพวกนี้ชอบตรงได้แบบเหมือนได้ศึกษาความ
อืม
ธรรมชาติของที่นั่นว่าเขาอยู่กันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็มีเสน่ห์ดีเหมือนการกินน้ำผึ้งเราก็ไม่เคยเห็นนะ
เออไม่เคยนะ
ปีแรกที่เรามาก็ไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีใช่
มีปีนี้ที่มีตอนแรกทีเด็ดมันมีอยู่3อย่างมันขาดไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้ใหญ่อ่ะ
อยากจะให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะก็เราไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนนะครับก็พลาดกันไปนะครับโอ้โหวันนี้ถือว่าถ่ายบรรยากาศงานประจำปีของแบบท้องถิ่นนะที่ใช้วัดเป็นเหมือนแบบว่าสถานที่ศูนย์กลางแล้วทุกคนในเนี้ยจะมาช่วยกันพูดคุยกันแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยจะพาเด็กมาให้รู้วัฒนธรรมของคนโบราณว่าทำยังไงทำอะไรกันเพื่ออะไรนะครับนั่นแหละครับเราก็มาศึกษาไปพร้อมกันทำให้คนดูด้วยคนดูก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเว้ยจริงๆมันรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ไงแต่ว่าเฮ้ยดูเพลินๆกันไปนะครับผม
อืม รอบๆอ่า แล้วเวลาลงทานอย่างเงี้ยบางคนเขินนะถ้าอยู่กรุงเทพเขิน
ใช่อย่างนี้เขาจะรู้ว่าอ๋อวันนี้มีการกินเลี้ยงกันเว้ยคล้ายๆเหมือนกินเลี้ยงแล้วก็คนที่มีกำลังหรือว่ามีร้านอยู่แล้วเนี่ยก็จะมาช่วยกันนะครับก็นั่นแหละครับถ้ามีโอกาสไปตามต่างจังหวัดแล้วมีงานพวกนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันเนาะประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรชิวๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูสวัสดีครับ
อ่า ได้กินต่อกินต่อ